สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะครับ จะวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจกฟรีค่ะ ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ในการแจกก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยค่ะ เพียงแค่ให้เรากดเพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนในไลน์นะ แล้วเดี๋ยวระบบจะบอกว่าคุณจะต้องทำยังไง แค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้ยาก เราก็หาเวลาให้เจอ หาโค้ดอั่งเปาให้เจอ เสร็จแล้วพอถึงเวลาที่ประกาศในคลิปเราก็กดส่ง เดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าเราใส่โค้ดอั่งเปาไม่ถูกหรือเอ่อเวลาไม่ถูก เดี๋ยวระบบจะบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แค่นี้ค่ะ ไม่ได้ยากนะ วันนี้โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกคือคำว่า YouTube เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนเวลาที่สามารถรับในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ใครดูจบแล้วสามารถไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม สามารถดูหน้าโปรไฟล์ช่องไลน์นะคะ